เอาไงเสือกินกับแก้มก่อนไหม เสือ เสือ
อ๋อครับ
บอกว่าจะสั่งกับแก้มไหม จะกินคนแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ ขอโทษทีครับพี่ต่อเออ พี่ต่อสั่งสั่งอะไรก็ได้ครับ เสือทานได้หมดแล้วครับ
โอเค เฮ้ยเจ้าน้อง
พี่ต่อ พี่ต่อก็ไม่อยากกินกับแก้มเหมือนผมแล้วใช่ไหมล่ะครับ
เสือ พี่ว่าในเมื่อเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องกับแก้มแล้วเนี่ย พี่ว่าเราแยกย้ายไปกินคนกันดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันตรงนี้นะ โอเคไหม
จะดีเหรอครับพี่ต่อ ผมไม่กล้าพี่
เฮ้ยไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องแบบนี้นี่มัน
เออขอโทษนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไวกว่ากุย ร้ายไม่เบาไว้น้องคนนี้ เสือไปแล้ววัวไปบ้างดีกว่า
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอนั่งนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เออ คือว่า พอดีผมจะสั่งอาหารนะครับแต่ว่าไม่รู้จะสั่งอะไรดี เห็นอาหารบนโต๊ะคุณน่าทานดี เลยอยากรู้ว่า มันคืออะไรครับ จานนี้เรียกว่าอะไรอะครับ
สลัดกุ้งค่ะ
แล้วจานนี้ล่ะ
อันนี้ก็ หอยเชลล์อบเนยค่ะ
จานนี้ล่ะครับ
แซลมอนรมควันค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ชื่อพิงค์ค่ะ
ผมเสือครับ แต่อย่าคิดว่าผมมาจีบคุณนะครับ ผมแค่อยากรู้จัก
เรารู้จักไปทำไมคะ
จะเอาไว้เป็นคนรู้ใจนะครับ
ขอโทษนะครับ ผมไม่ชอบผมคุณเลย ชุดที่คุณใส่ผมก็ไม่ชอบ หน้าคุณผมก็ไม่ชอบ ตั้งแต่เท้าจรดหัวเนี่ยผมไม่ชอบอะไรสักอย่างเลย
นี่คุณ คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันอะ
ผมไม่มีสิทธิ์หรอกครับแต่พอดีเพื่อนผมบอกว่า ถ้าเรายิ่งไม่ชอบอะไรเรามักจะได้แบบนั้นนะครับ
สมัยนี้เนี่ยผู้ชายเขาจีบผู้หญิงกันแบบนี้แล้วเหรอคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกอะครับ ผมเป็นต่อครับ
แท็บค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก